สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็ลุยมาถึงด่าน 1/4 แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บดาว 3 ดาวด่าน 1/4 กันต่อเลยนะครับ ซึ่งในด่านนี้มันจะมีอะไรบ้าง ของรางวัลในด่านนี้ก็จะมีเยอะหน่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นชุด costume ของอัศวินสีครามนะครับ กับเงินแล้วก็ EXP จำนวนหนึ่งแล้วก็ดาบเวล10ด้วย ที่เป็น ดาบสีฟ้า 2 ดาว กับธนูเวล17 แล้วก็สนับมือเวล16 ที่เป็น 1 ดาวนะครับ แล้วก็ยังมี quest ที่เป็น พยัคฆ์ขาวแห่งแคนเทอร์เบอรีกับเจ้าหญิงที่ยังเป็นเนื้อเรื่องต่อเนื่องนะครับ กับเนื้อเรื่อง ที่เป็น quest ลับอีก2 quest ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่า คือว่า ข้ามีธุระแถวนี้นิดหน่อยนะ ท่านจะทำคนเดียวได้ใช่ไหม เดี๋ยวข้าจะรีบกลับมานะ ตอนนี้เจ้าของโรงแรมก็ได้ทำการแยกทางกับเรานะครับ ลอเรนก็ออกจากปาร์ตี้ไปเป็นที่เรียบร้อยละ งั้นเราก็มาสำรวจป่ากันดีกว่า เดินกลับไปก็ไม่มีอะไรเนาะ งั้นเราก็เดินลงมานะครับ เดินมาตามทางก็จะเจอ เป็นกรงเดิมอีกแล้ว ก็ยังเป็นหมาตัวเดิมนะครับ ก็โดนจับเข้าคอกเหมือนเดิมเลย ทีนี้ก็จะมีออก2ตัวก็ให้เราทำการฆ่าออก2ตัวนะครับ คราวนี้เราเปลี่ยนมาเป็นปืนแล้วเนาะ ก็ยิงไปเลย แล้วก็ปล่อยน้องออกหน่อย น้องเขาก็จะทำหน้าดุเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนใน EP 1/3 เลย ก็ยังขู่เราเหมือนเดิมนะครับ ก่อน เราก็ทำตัวเชื่องเชื่องนิดนึง แล้วก็ยังกัดเหมือนเดิม ยังดุเหมือนเดิมเลย หลอกกันหลอกกันนี่ว่าพยัคฆ์ขาวแห่งแคนเทอร์เบอรี่ quest ก็ยังดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ นอกจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วในตรงนี้นะครับ มาด้านหน้าเราก็จะเจอเหรียญม่วง2เหรียญ กับ NPC 1 ตัว เขาทำอะไร ข้าตั้งใจมาดูป่าแสนลึกลับที่เขาลือกันแท้ๆ นี่มันก็แค่ป่าธรรมดาที่มีกลิ่นอึกกอบลินไม่ใช่หรือไง ข้าจะเอาไปลงเฟรดเบรก เจ้าก็ช่วยหน่อยสิ ก็จะเป็นเอลคีย์บนอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่จะ add เฟรดเบรกของเรามา ทีนี้ก็มีเพื่อนเฟซเบรก3คนแล้วนะ ตรงนี้ก็จะมีเหรียญม่วง2เหรียญ ตรงนี้หากเราเปิดทางนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้เนาะ แล้วก็ทำการกินผลเบอร์รี่ตรงนี้ซะ เนื้อเรื่องหลักมันจะลงไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจฝั่งนี้ก่อนนิดนึง ตรงนี้ก็จะเจอ เหรียญ2เหรียญแล้วก็กล่องของ costume เป็นอัศวินสีครามแต่เรายังไม่ใส่เนาะ แล้วก็กลับมาเส้นทางนี้นะครับ ลงมาด้านล่างจะมีอะไรบ้าง ตรงนี้มีสวิตช์อยู่ ตรงนี้ไปไม่ทันนะ แล้วก็จะมี NPC 1ตัวนะครับ เขาบอกว่าเจ้าต้องมีรองเท้าพิเศษถึงจะผ่านตรงนี้ไปได้ อาจจะต้องมีรองเท้าพิเศษก่อน ตรงนี้ก็ต้องเก็บเหรียญอีก2เหรียญนะครับ ก็จะได้เป็น11เหรียญละ มาตรงนี้ก็จะมีกอบลิน อ๋อ ปืนนี้มันใช้ได้เลย เปลี่ยนมาใช้ปืนก็ work เหมือนกันเนี่ย ถ้าใช้เป็นธนูเราอาจจะยิงไปวิ่งไปได้นะครับ แต่ธนูเรากดค้างไว้ไม่ได้ ว่ากดค้างไว้มันจะเป็นการชาร์จ DPS มันอาจจะต่ำลงหน่อยนึง ตรงข้างบนก็ต้องหาคบเพลิงมา2อันก่อนนะครับ ถึงจะเปิดทางตรงนี้ได้ งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะไปด้านขวาก่อน ก็จะเจอ NPC ตัวหนึ่งตรงนี้แนะนำว่าอย่าเพิ่งเล่นนะครับ เพราะว่าเล่นยังไงเราก็ยังไม่มีทางชนะนางเนาะ ให้เราขึ้นไปด้านบนก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดฮิวนะครับ แล้วก็มีเหรียญม่วง2เหรียญก็อย่าลืมเก็บด้วย ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรละ แล้วก็ไปเข้าในเรื่องหลักกันก่อนเลย ก็จะมีกล่องของขวัญ จะมีอะไรบ้าง อ้าว แต่กล่องมันกล่องจะมีกล่องเปล่า มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ จะมีบอสมา1ตัวนะครับ บอสก็ กระทืบเรา โดนติดกำแพงเลย ฮ่าฮ่าฮ่ามนุษย์อ่อนแอ แล้วน้องหมาเขาออกมาปกป้องเรา หน้าขำ แล้วก็น้องหมาโดนตบ เราก็รับน้องหมาไว้ แล้วตอนนี้น้องหมาก็ได้เข้าร่วมทีมกับเราแล้วนะครับ แล้วมันจะบอกว่าเจ้าเข้ามาเลย ก็จะให้สู้กับหัวหน้าเผ่ากอบลินเนาะ อาจจะไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่ ก็ยิงไป โอเค หลบกระสุนดีๆเนาะ ระเบิดที่หมามันปามา ตอนนี้บอสก็ติดสถานะลอยละ อาจจะไม่ดีเท่าอุปกรณ์ที่เป็นดาบนะครับ เพราะว่า skill ของปืนเนี่ยมันต้องยิงถึง2ครั้งถึงจะทำให้บอสหรือ monster ตัวอื่นติดสถานะได้ แต่ถ้าเป็นดาบที่เป็นพายุคือเราปั่นทีเดียวมันก็ลอยละ ก็จะมีรองเท้า กระโดดขึ้นไปด้านบนตรงนั้น รองเท้านี้เราก็ยังเอาไม่ได้นะ เราต้องคุยกับน้องหมาก่อน งืดเลย ตอนนี้หมาหมดแรงไปแล้ว เราก็จำเป็นต้องพักผ่อนตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวเราเขาจะเอา เนื้อไปแบ่งให้น้องหมา แล้วเราก็กลับมานอน นอนหรือเปล่าอ๋อไปเดินดูรองเท้าก่อนเนาะ ก็เอาไม่ได้นะครับเพราะมันติดอยู่บนกิ่งไม้ด้านบน พอเห็นท่าทีว่าเรา เอารองเท้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำไงดีเนาะ ก็ต้องนอนละตอนนี้ก็คือต้องนอนละรอให้เช้าก่อน พอเช้ามาหมาหายไป ตอนนี้หมาหายไปละ เอาเขาวิ่งกลับมาแล้วเขาก็มาปลุกอัศวินด้วย มาปลุกตัวเราที่กำลังหลับอยู่นะครับแล้วเขาก็ไปคาบรองเท้ามาให้ ตอนนี้เราก็จะได้เป็นรองเท้าเปกาซัสแล้วก็จะเป็นรองเท้าที่จะทำให้วิ่งได้เหมือนเปกาซัสนะครับแต่ห้ามชนคนอื่นเพราะว่ามันจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่มีมารยาทนะครับนี่คือคำอธิบายของรองเท้าเนาะ เราก็ลองวิ่งดูก็จะเห็นได้ว่าเราจะวิ่งเร็วกว่าเดิมแล้วเนาะตรงเนี้ย พอเราได้รองเท้าแล้วนะครับเราอย่าเพิ่งจบด่านเราก็ไปทำการเก็บของที่ เป็นทางผ่านมาก่อนหน้านี้ก่อน ก็จะมีคุยกับน้องหมานิดนึง น้องหมาว่าไง อ๋อ ตอนแรกก็เหมือนกับจะทำท่าว่าแยกทางนะครับแต่น้องหมาเขาจะขอตามมาด้วยทีนี้เราก็จะได้หมาเป็นอัศวินพรรคพวกและในด่านนี้ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น Guardian Wolf นะครับ ก็ได้มาเป็น2ดาวแล้วก็ได้มาเป็นเวล15เลย หลังจากนั้นเราก็ทำการ จัดการมาทำ quest ต่างๆก่อนเราก็มาคุยกับ quest ตัวนี้ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เขาบอกว่าข้าชื่อลาน่า Speed Queen ของเขตนี้ แม่ของข้าน่ะ เรียกข้าว่า Lightning Counter สิ่งที่จะพิสูจน์ได้ว่าข้าคือสุดยอดก็คือการวิ่งนั่นเอง เพราะว่าอย่างนั้นมาแข่งวิ่งกันสักครั้งหนึ่งไหม ก็จะเป็น quest เร็วกว่าสายฟ้านะครับเร็วกว่าสายฟ้าเนาะพูดผิดนิดนึง เขาจะให้เราวิ่งแข่งกับ Lightning Lana นะ นั่นแหละคือสิ่งที่ข้าอยากจะพูดมาเริ่มกันเถอะ เขาก็จะให้เราวิ่งนะครับตรงนี้ก็กดวิ่ง speed ไปเลยก็ดูเส้นทางก่อนนิดนึงเนาะ อ่ะ3 2 1ออกตัวตรงนี้ก็ให้เรากดวิ่งไปเลยนะครับ ถ้าตอนแรกเรายังไม่มีรองเท้าเราจะวิ่งไม่ชนะน้องเนาะเพราะมันจะทำให้เราวิ่งไม่เร็วขนาดนี้นะครับ ว้าวเจ้าคือคนที่ไม่ได้ดูถูกเจ้านะ อ๋อข้าไม่ได้ดูถูกเจ้าแต่เจ้าบอกว่าช้ากว่าเจ้าหรือไง หรือข้าจะไม่ได้ว่องไวขนาดนั้น Lightning Counter เป็นแค่คำโกหกของแม่งั้นเหรอ เหมือนจะน้อยใจนิดหน่อยนะนั่นคงเป็นการบอกว่าในอนาคตข้าจะว่องไวยิ่งขึ้นสิใช่ไหม ใช่ใช่ข้าจะตั้งใจฝึกให้มากขึ้นแล้วก็จะไม่ยอมแพ้คนอื่นอย่างเจ้าหรอกนะ ข้าจะได้ไม่ได้หมายถึงให้ไปในทางที่ไม่ดีหรอก ข้าจะมอบสมบัติของข้าให้เป็นรางวัลเป็นครั้งนี้นะครับเขาก็จะเปิดล็อกตรงนี้ให้แล้วก็จะได้กุญแจสีทองมา เราจะต้องได้เจอกันอีกอย่าลืมล่ะว่าสายฟ้าแห่งแคนเทอร์เบอรี่น่ะ มักจะผ่านลงครั้งที่2เสมอมักจะผ่านลงครั้งที่2เสมอนะครับแปลว่าในคราวหน้าเราก็ยังเจอน้อง ลาน่าและเทนนิ่งเคาน์เตอร์อยู่เนาะ ก็ไปซ้อมวิ่งมาให้ดีๆนะเพื่อนๆคราวหน้าเขาอาจจะโหดหิดกว่านี้ก็ได้ ทีนี้เราก็จะได้กุญแจละ แล้วก็เอากุญแจไปไขประตูตรงด้านบนคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วเนาะตรงที่มันมีครอบไฟอยู่ด้วย ตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นการเอาไฟมาจุดแต่มันไม่ใช่นะครับตรงนี้ก็ให้เอากุญแจเข้าไปแล้วก็ปลดผนึกตรงนี้เลย ปลดผนึกตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีเส้นทางลับที่เราจะได้เข้าไปอีกทีหนึ่ง โอเคก็จะเป็นบ้าน ตรงนี้เขาจะมีแท่นเนี่ยหมุนๆอยู่ ก็ไม่ต้องสนใจอะไรให้เรามาเหยียบแท่นบนนะครับเหยียบแท่นบนเสร็จก็รอให้แท่นสีดำด้านล่างเขาเหยียบสวิตช์สวิตช์ก็จะทำการเปิดประตูให้นะ ตรงนี้ก็จะมีคิ้วให้เราเก็บ1อันซึ่งด้านนี้จะมีคิ้วแค่อันเดียวนะครับแปลว่าเราได้แล้ว1ดาวนะครับตอนนี้ ที่เหลือก็จะเป็นเหรียญม่วง มาตรงนี้ก็จะมี dungeon ลับด้วย เป็น dungeon ของ ใครบางคนในละแวกพุ่มไม้นะครับ ด่าน 4.1 ไม่ใช่ 4.1 นะ 1.4 เนาะ ปลดล็อก stage ป่าอันตรายเรียบร้อยละ ก็จะปลดเนื้อเรื่องลับอีกอันนึงแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเหรียญม่วงอีก2อันนะครับเสร็จแล้วเราก็กลับไปทางเดิมเลย กลับมาทางเดิมแล้วก็ออกทางเดิมนะครับแล้วก็ยังเหลืออยู่ตรงด้านซ้ายมือถ้าจำได้ตอนแรกเนาะตรงที่ผมบอกว่า ตรงนี้เรายังผ่านไม่ได้เพราะว่ามันวิ่งช้าเกินไป ก็ให้เราทำการวิ่งผ่านสวิตช์แล้วก็วิ่งไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าตัวเรามันวิ่งไวกว่าเดิมละ ไวขึ้นมานิดหน่อยเนาะ ทีนี้เราก็จะได้อุปกรณ์กรงเล็บสำหรับน้องหมา1อัน ตรงนี้ก็มีเหรียญม่วง2เหรียญ ก็ให้เราเดินอ้อมมานะตรงนี้ต้องเดินอ้อมมานิดนึงลงมาด้านล่างจะมีอะไรบ้างหรือเปล่า ยังไม่เจอ ด้านบนมีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วเนาะ ให้เราเดินลงมาด้านล่างดูก่อน ด้านล่างก็จะมี คำเตือน monster กินคนปรากฏอย่าเข้าไปใกล้นะครับตรงนี้ก็เป็นคำเตือนเหมือนกันแล้วก็เก็บเหรียญ2เหรียญก่อน
あなた
ก็ให้เราเข้ามาสู้กับ monster ด้านในตรงนี้ได้เลย ยิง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  หลบ skill มอนนิดนึง โอเคแล้วก็จะชนะ monster แล้วก็เราก็จะมีธนูใหม่1อัน อยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะครับเป็นธนูเวล17 1ดาวซึ่งตัวละครหลักเราใส่ได้ แต่เราจะไม่ใส่นะ ตรงนี้ก็มีเหรียญม่วงเพิ่มอีก2อันตอนนี้ยังขาดอีก5เหรียญนะครับ5เหรียญตรงนี้มันอยู่ตรงไหน ตรงนี้ก็จะมี quest อยู่นิดหน่อย กลับมานะเจ้าคนไม่มีสำนึกนี่แม่เจ้ารู้เรื่องรู้ไหมว่าจะเป็นเจ้าเป็นคนแบบนี้ เฮ้ยตรงนั้นน่ะพี่ชายพี่สาวท่านนักผจญภัย เจ้าเด็กนั่นเป็นยังไงแล้วนะ อ๋อข้าจะบอกให้แน่นอนอยู่แล้วล่ะ แต่จะให้บอกฟรีๆนะข้าก็ต้องขาดทุนยังไงเนาะขอให้ไม่มากนะครับขอแค่ 3 บัญชีเท่านั้น พี่สาวเจ้าของโรงแรมแคนเทอร์เบอรี่พาเด็กนั่นไปแล้วและพวกเราก็ต้องติดอยู่ที่นี่ เฮ้ยเจ้าบอกไปแบบนั้นได้ยังไงกันเล่า เจ้าเด็กนั่นไปทางนี้แดนนี่ได้โบกมือให้ด้วยล่ะเฮ้ยจริงเหรอแดนนี่นี่เป็นคนดีเนาะ ได้ยินแล้วใช่ไหมเด็กนั่นน่ะถูกผู้หญิงเจ้าของโรงแรมแย่งตัวไปแล้ว ก็จะบอกว่าไม่เชื่อคำพูดของหัวหน้าทหารรับจ้างก็ได้เนาะ ก็บอกว่าจริงไงล่ะถ้าไม่เชื่อก็ลองโทรไปถามเองก็ได้ดิ ทีนี้เราลองโทรหาลอเรนเจ้าของโรงแรมนะครับก็ไม่มีการตอบรับจากเจ้าของโรงแรม ยังไม่เข้าใจอีกแล้วว่าเธอตั้งใจฮุบเงินรางวัลทั้งหมดนี่แหละเรื่องของเจ้าตอนนี้ช่วยให้พวกข้าเป็นอิสระได้แล้วไม่ช่วยได้ไหม นี่เจ้าจะทิ้งพวกนี้ไว้แบบนี้เหรอลองฟังทุกอย่างแล้วเนาะ เราก็ปล่อยมันทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วก็เราเหลือเก็บเหรียญตรงนี้อีก3เหรียญ เรายังขาดอีก2เหรียญเราอาจจะต้องเดินกลับไปดูทางด้านบนก่อน ว่าด้านบนมันยังขาดอะไรอีกตรงนี้มี quest ลืมดูไปนิดนึงเนาะตรงนี้ก็ยังมี quest ลับอีก quest หนึ่งก็จะรับจากออกตรงนี้นะครับ ออกพวกเรากินพวกเราช่วยเพื่อนก็จะพบแผนที่อ้อมกอดของออกที่ตายละ ซึ่งแผนที่พิเศษตรงนี้ก็จะเป็นชื่อด่าน ฝูงโอเกอร์อดอยากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหาอีก2อันที่เหลือก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน เหมือนด้านบนเราจะยังไม่ได้ไปดูเนาะ ฝั่งนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวต้องไปสำรวจด้านบนสุดก่อนนะครับ นี่ไงตรงด้านบนก็จะมีหีบสมบัติแล้วก็เหรียญที่อยู่ในตรงนี้นะครับ2เหรียญซึ่งเราเก็บมาแล้วเราวิ่งผ่านมาตะกี้ แล้วก็อย่าลืมเอาสมบัติให้เรียบร้อย ตรงนี้ก็จะได้เป็นดาบใหม่1อันอันนี้เราน่าจะใส่นะเราควรจะใส่เราใส่เป็นดาบจะ work ที่สุด ก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็เก็บทุกอย่างครบแล้วเราก็จะได้3ดาวแล้วที่เหลือเราก็แค่วิ่งกลับไปตรงทางออกของ dungeon ด่านนี้เนาะ ที่เหลือก็วิ่งออกไปเรื่อยๆ แต่ก่อนหน้านั้นก็ช่วยปล่อยเจ้า2คนนี้ออกก่อน สงสารมันนะครับ ถ้าเจ้าคิดว่านี่คือการชนะพวกข้าแล้วแล้วก็เจ้าคิดผิดอย่างใหญ่หลวงเลยล่ะ คอยดูเถอะ แดนนี่วิ่งแดนนี่วิ่งแดนนี่ก็วิ่งตามไปนะครับแล้วก็ไปจบด่านกันเลย สำหรับด่าน 1/4 ก็ แค่นี้เราก็สามารถเก็บ 3 ดาวได้ง่ายๆแล้วนะครับ แล้วก็จะเปิด quest ลับอีก 2 quest อย่างที่เห็นเลยเนาะ เดี๋ยวใน episode หน้าที่เป็นด่าน 1/5 นะครับ เดี๋ยวเราก็มารอดูกันอีกว่าจะทำยังไงให้ได้ 3 ดาวในด่านถัดไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายทุกคน